นี้ก็ เราถือว่าเราเล่นกันเต็มที่ทุกคนแล้ว ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นไงก็ตามหนูมีความสุขมากที่เห็นทุกคนช่วยกันเล่นในเกมนี้ค่ะ
ก็ในเซตที่ 1 เซตที่2นะครับเรามาได้ดีนะครับในเรื่องของการเล่นนะครับรวมถึงนักกีฬาของเราเนี่ยเล่นอย่างเป็นสไตล์ของเราเองนะครับก็ทำให้เรื่องของการกลับคืนฟอร์มเนี่ยผมว่าดีกว่าวันอื่นๆนะครับแล้วก็เซต3เนี่ยเราพลาดในเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับรวมถึงการบาดเจ็บในเซต4ของชมพู่ด้วยนะครับเราจึงต้องเสียไปแล้วก็จริงๆเนี่ยนะครับสิริมาก็ทำได้ดีนะครับแต่เราไปพลาดจังหวะช่วงปลายเซต5นะครับในเรื่องของการทำนะครับทำให้เราไม่สามารถปิดเกมนี้ได้นะครับ
ก็แฟนๆไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ก็ถือว่า เราก็ได้ซ้อมใหญ่มากๆๆๆเลยกับทีมชั้นนำของโลกแบบนี้นะคะ ก็ อยากให้ทุกคนมีความสุข ไม่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้นเลยก็
1เซตที่2นะครับเรามาได้ดีนะครับเซต3เนี่ยเราพลาดในเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับรวมถึงการบาดเจ็บในเซต4ของชมพู่ด้วยนะครับเราจึงต้องเสียไปแล้วก็จริงๆเนี่ยนะครับสิริมาก็ทำได้ดีนะครับแต่เราไปพลาดจังหวะช่วงปลายเซต5นะครับในเรื่องของการทำนะครับทำให้เราไม่สามารถปิดเกมนี้ได้นะครับก็น่าเสียดายแต่ต้องขอชมเชยนะครับนักกีฬาทุกคนนะครับต่อสู้อย่างเต็มที่แล้วก็พยายามช่วยเหลือทีมอย่างเต็มที่ครับ
อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมวอลเลย์บอลมากกว่า ไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกแบบ สิ้นหวังอ่ะ คือเราก็อยากทำให้แฟนๆมีความสุขเหมือนกัน ก็ยังไงก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อด้วยนะคะ พวกเราก็ จะทำเพื่อแฟนๆให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะทำเพื่อทีมของเราให้ได้มากที่สุดเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
จริงๆผมว่าต้องตอนนี้นะครับโดยภาพรวมก็ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าต้องให้คุณหมอ ตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ขั้นต้นเนี่ยเราก็สิริมาเองวันนี้ก็ดีนะครับในเรื่องของการเล่นแล้วก็เราก็มีตัวที่ฝึกซ้อมที่กรุงเทพอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่านะครับเราก็คงไม่หนักหนาสาหัสขนาดนั้นครับ
คือได้ติชมเชยทีมไทย ออกอากาศเลย
I congratulate Danai and the team because they play against Thailand is always the most complicated thing. They play very, very good. They play with great spirit. They play with great volleyball. They play with great quality.
ก็จริงๆเขาก็บอกนะครับเขาเดินมาชมผมอยู่นะครับ ว่า ทำการบ้านได้ดีมากนะครับในเรื่องของการเล่นก็ต้องขอชมเชยเด็กๆจริงๆนะครับเพราะว่าเขาเข้าใจแล้วก็เขาพยายามเล่นตามยุทธวิธีนะครับแต่ก็อาจจะมีผิดพลาดไปมั่งนะครับแต่ว่าทำได้ดีครับในวันนี้ครับ